โอ้โห คุ้นเคย คุ้นเคย พอลอยเขาปึ๊กเลยพื้นที่ เอาอะไรให้กินอีก เปลือกกล้วย โอ้ เปลือกกล้วยเอามาสุก
สายกล้วยปิ้งไง เหลือเปลือกเอามาเทให้กิน
ดีกว่าทิ้ง
ดีกว่าทิ้ง
นั่นให้กินก่อน แล้วกระถินล่ะ ยังไม่ปล่อย
ปล่อยไปให้กินแล้ววิ่งกลับไปมา
อ๋อ แกะนะครับสัตว์เศรษฐกิจตัวจริงนะครับ หลายๆท่าน อยากจะเลี้ยงนะครับกลัวไม่มีตลาดโอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับนี่ก็เลี้ยงกันมาเป็นไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับผม ตลาดดีตลอด เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราโทรพูดคุยก็ได้ที่เบอร์โทร 0898290605 เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราที่สนใจเลี้ยงแกะนะครับ เขามีเสริม เปลือกกล้วยสุกหรือว่า นาวาสุกนะไปแล้วไปกินกระถินแล้ว โอ้โห ที่นี่จะคุมด้วยพ่อร้อยนะครับผม แม่ท้องสองท้องสามกันเกลื่อนเลยนะครับที่นี่ เน้นแม่ท้องก็คุ้มครับ ออกลูกไวเนี่ยเห็นไหมลูกก็ตัวโตปุ๊บๆเลยยังไม่ถึงอาทิตย์เลย แต่ละตัวออกมาดัปเปอร์จากขนปุยๆนิดนึงนะก็ยังไม่เหี้ยนนะครับ ขนปุยๆนิดนึง ใช้เวลานิดนึงนะหลงกันหลงกัน หลงกัน ยังไม่ให้ออกให้ขึ้นโรงเรียนก่อน ยังไม่ให้ออก ขึ้นโรงเรียนไปก่อนขึ้นโรงเรียนไปก่อน ปล่อยสายหน่อยนะครับก็เลี้ยงไร่ทุ่งตามท้องทุ่งไปนะครับ แล้วก็มีกระถินให้เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับขนาดเลือดสูงเลือดน้อยมีกระถินเหมือนกัน รอปิดท้ายด้วย รอปิดท้ายด้วยแล้วขึ้นโรงเรียนก่อนเดี๋ยวแกะหาย ไปเร็ว ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเขาไปกินกระถินต่อ สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงครับผม เลี้ยงก็ต้องระดับ เริ่มต้นก็10แม่ขึ้นไป15แม่20แม่นะครับผมอาชีพหลักเลย นะ แต่เลี้ยงน้อยก็เสียเวลาอยู่แล้วครับเพิ่มเติมนะครับผม20-30แม่นี่ชิลเลยนะครับแกะเลี้ยงคนเดียวสบายๆนะครับ ก็ตัวเล็กกินน้อย นะครับ ต่างกับวัวควายนะครับนี่พอพัน ตามต้อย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 เลย ตามต้อยเลย